ที่นี่วัดดอนเตาอิฐนะครับ พามาชมภาพยนตร์จอยักษ์ของรถสลิงนะครับ แอล ทีภาพยนตร์ที่ นอกหนึ่งนะครับ งานนี้ฉายที่วัดดอนเตาอิฐนะครับ จอใหญ่มากเลยครับจอแบบสุดยอดเลย ลมแรงด้วยนะครับแต่ก็เอาอยู่นะครับ ใช้ลวดสลิง เกือบสี่สิบเซนนะครับ ลมทะเลเข้ามาอย่างหนักเลยนะครับ ขณะนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมกันอยู่นะ อยากให้มาสัมผัสด้วยตาตัวเองครับยิ่งใหญ่จริงครับจอของ แอล ที ภาพยนตร์จอนี้นะ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็เลยก็ว่าได้นะกล้าพูดได้เลยนะ สุดจัดนะครับสุดจัดนะครับ คืนนี้สัมผัสได้แน่นอนครับ ได้ลองเสียงสีเสียงแน่นอนครับฉายจริงด้วยนะครับวันนี้นะครับ ใหญ่จริงๆครับใหญ่จริงๆนะ